ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
อ่ะต่อมาน้องเพื่อนนะครับพริมาสุขสะอาดมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แพ้อะไรยังไงคะ
ก็เวลาฝนตกหรือเวลาเจอฝุ่นนะคะก็จะมีอาการจามน้ำมูกไหลถ้าเป็นหนักๆก็บางทีก็ตาบวมอะค่ะ
ฝนจะตก
ใช่ค่ะ
จะ
พอฝนฟ้าครึ้มนี่เอาแล้วตา
ตั้งเขามาละอ่ะ
ใช่ค่ะตาจะดำแล้วก็ น้ำมูกจะไหลจามคันตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีคันจนตาบวม
อันนี้หมายถึงว่าตอนเราอยู่ในอาคารอย่างนี้เราจะรู้สึกเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะรู้สึกเลยอยู่ในบ้านก็รู้สึก
เป็นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ก็ภูมิแพ้เป็นได้มาประมาณ2 ปีน่าจะได้แล้วค่ะ
ประมาณ2-3 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถือว่ารุนแรงไหมครับอาจารย์
ค่ะมันก็แล้วแต่อาการที่เกิดขึ้นอ๋อมีหลายคนที่สามารถพยากรณ์อากาศได้ว่าฝนจะตกไหม
เหมือนเป็นเครื่องพยากรณ์อากาศเลยฮะ
อันนี้เคยเจอมาแล้วค่ะ
เออเออ
คือเขาจะมีอาการตั้งแต่คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจมูกจะตันไว
อ่า ค่ะก็อันนี้น้องนี่ถึงตา
เขาเรียกจมูกไวยิ่งกว่ามด เวลาฝนจะตกมดจะคลานขึ้นมา
<laughs> ของน้องนี่เขาขึ้นถึงตานะคะก็อาการก็คงจะค่อนข้างรุนแรง
อืม อ๋อ
นะคะ
มีเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าครับเพราะว่าอายุยังน้อย
คือกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
ถ้ามีบุคคลในครอบครัวเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ย
ครับ
ก็เราก็มีโอกาสแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีแม่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วเราจะต้องเป็นไม่เสมอไป
ลูกจะเป็นอืม ไม่เสมอไปนะฮะเสร็จแล้วทำไงฮะดูแลกับตัวเองยังไงคะ
ค่ะ
ก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาแก้แพ้ทานตามปกติค่ะล้างจมูกบ้างแล้วก็พ่นยา
คือฝนจะมาจะโดนฝุ่น
แล้ว ใช่ค่ะก็พอจามก็หยิบแก้แพ้มาทาน
ก็ทานยา อ๋อพอรู้ตัวว่าจะแพ้ก็หยิบยาแก้แพ้มาทาน
ค่ะ
แล้วมีไปหาหมอไปหาอาหารเสริมหรืออะไรอย่างอื่นไหมคะ
ก็ตอนแรกก็ทานแก้แพ้ปกติค่ะแล้วคุณแม่เขาเพื่อนเขาแนะนำว่าลูกสาวเขาเป็นภูมิแพ้เหมือนกันทานแล้วดีขึ้นเขาก็เลยแนะนำบิมให้ทานค่ะ
อืม ตอนเป็นรู้สึกรำคาญหงุดหงิดไหม
รำคาญค่ะเพราะว่าทำอะไรก็ลำบากเวลาเรียนก็ลำบาก
อืม
เพราะว่าถ้าขึ้นตาตาบวมก็การมองเห็นก็จะลำบากน้ำมูกไหลก็ ต้องคอยเช็ดนะคะมันก็จะลำบาก
ถ้าปล่อยไปนานๆรุนแรงไหมครับอาจารย์
ก็จะเรื้อรังถ้าเรื้อรังมันก็จะตามมาด้วยการอักเสบในโพรงจมูก นะคะ
แล้วบริเวณตาฮะที่ผมเรียนบอก
อ๋อมันก็จะมีรู้สึกเหมือนกับคุณนาฏพูดเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะคันคันแล้วก็
คันคัน
มีมือเหมือนมีทรายอยู่ในตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่น้องนี่ถึงขั้นบวมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตาบวมเนี่ยมันไม่บวมที่ตาแห่งเดียวหรอกมันจะบวมในโพรงจมูกในหลอดลมด้วยอันนี้ก็
อืมอืม คือถ้ายาเกิดไม่อยู่ใกล้ตัวนี่ทำยังไงฮะเคย
ค่ะ
ก็
มีเหตุการณ์อย่างนี้ไหมฮะ
มีค่ะบางทีก็ล้างหน้าบ่อยๆเอาค่ะเหมือนก็ความรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรติดตาตาบวมรู้สึกเลยก็หาอะไรประคบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แก้อย่างนั้นเอาเพราะว่าไม่มียา
อ๋อใช้วิธีอื่นประทังไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้ววันหนึ่งเพื่อนคุณแม่
ค่ะเพื่อนคุณแม่ลูกสาวเขาทานบีมสีเขียวแล้วเขาก็แนะนำคุณแม่ก็
อืม
ลองซื้อเลยค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็ลองทานเลย
อือหือทานยังไงแค่ไหนฮะ
ก่อนนอนวันละเม็ดอะค่ะ
ก่อนนอนวันละเม็ด แค่ก่อนนอนวันละเม็ดกี่วันครับถึงเห็นรู้สึกได้
ก็ ขวดประมาณกระปุกแรกกระปุกที่สองค่ะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออไม่ต้องกินยาแก้แพ้บ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
กระปุกแรก
ใช่เริ่มเห็นผลว่าฝนตั้งเขามาก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่แล้วค่ะก็อาการน้อยลง
อืม อืมฮึ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรนะ
ครับก็ใช้ underdose น้อยไป
อ่า
นะก็ค่อยๆมันก็ใช้เวลานาน
อืม
แต่เพื่อจะแก้ไขอาการใช้มากขึ้น ราคาอาจจะถูกกว่านะ
อ๋ออ่ะอันนี้อาจารย์อธิบายได้เพราะว่ามีบางท่านก็เข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าการรับประทานทีละนิด
ครับครับ
ไปเรื่อยๆจะช่วยได้ แต่ว่าจะต้องทนกับอาการเหล่านั้นถูกไหมฮะ
ก็นานหน่อยครับก็ค่อยๆปรับ
อืม
ภูมิคุ้มกันขึ้นไปนะครับ
ครับอืมอืม
ครับ
แล้วก็มาลองทานอยู่หนึ่งเดือน
ครับ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งกระปุก
ถึงเห็น
จึงเห็น
หนึ่งกระปุกก็ประมาณสักเดือนนิด
กระปุกเล็กกระปุกใหญ่กระปุก50กระปุก
ค่ะ
ๆกระปุก50 เมตร
90
น่าจะ50ค่ะ
50
50
ตอนนั้น
เมตรทานอยู่
เมตร
น่าจะ50
ก็เดือนเศษๆ
เดินเสร็จครับ
ค่ะ
รู้สึกได้ว่า ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
อ่าฮะ
อาการคัดจมูกน้อยลงเวลา
แล้ว ยังต้องทานยาแก้แพ้อยู่ไหม
ทานควบคู่กันค่ะ
อ๋อทานคู่กัน
โอเคครับ
นะฮะก็ถูกต้องนะฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าการทานไปแล้วเนี่ยนอกจากผลในเรื่องของ อาการภูมิแพ้ ดีขึ้น หมายถึงว่ายังไงฮะมันดีขึ้นยังไงฮะ
คือตามความรู้สึกเวลาสมมติฝนจะตกใช่ไหมคะเมื่อก่อนตามก็จะบวมแต่อันนี้มันก็บางทีตาไม่บวมบ้างแต่น้ำมูกยังไหลอยู่จามน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
นึกว่าฝนไม่เคยตกแล้ว
อืมฮึ ยังเออมันเปลี่ยนฤดูป่ะคะ
ไม่ค่ะไม่เกี่ยวนะ
เออเป็นเพราะว่า มันหาย ระยะมันหายไปนานหรือเปล่าฮะ
ก็ไม่น่านะคะเพราะว่าอย่างก่อนกินบางทีฝนไม่ตกก็เป็นนะเจอฝุ่นก็ตาบวมบ้างก็มีค่ะ
อ๋อเจอฝุ่นก็เป็น
ครับ
แล้ว ทานไปสักเมื่อไหร่จนเริ่มแน่ชัดว่าอาการเหล่านั้นมันไม่ค่อยกลับมา
กระปุกที่สามที่สี่ค่ะแก้แพ้ที่หมอจ่ายมาไม่ได้ทานเลยยาไม่ได้ล้างจมูกยาก็ไม่ได้พ่น้
โอ ใช้เวลาประมาณกระปุกที่สาม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เจอฝนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
เจอฝุ่น
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรอย่างนี้จะเรียกว่าหายไปไหมครับอาจารย์
ก็ปรับภูมิคุ้มกันได้แล้วมัน ก็จะไม่เกิดขึ้นอีก
อืม
ยกเว้นแบบท้าทาย
แต่ทีนี้เราก็ไม่อยากให้ท้าทายเนาะ
อืม
ว่าเพราะว่า น้องทานเม็ดเดียวอะนะฮะ
ครับ
ครับ
คือทีแรกนี่ถ้าเริ่มต้นสักเช้าสองเย็นสองนี่อาทิตย์เดียวก็อาจจะ
อืม
เห็นผลเลย
เห็นผลเลยค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ก็ข้อมูลของเราชัดเจน ก็อยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้ คนที่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็ทรมานมาก แล้วก็คิดว่าในชีวิตนี้มันรักษาไม่หาย
ครับ
ก็เรายืนยันว่า เราช่วยเขาได้นะครับเพราะมีข้อมูลที่ชัดเจน
อืม
ประชากรประเทศไทย70ล้านคน เป็นโรคภูมิแพ้สัก18ล้านนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราช่วยเขาได้ กำลังผลิตของเราคงจะดีขึ้น ทีนี้ก็ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยานะครับคนที่มีปัญหาภูมิแพ้เนี่ยมันก็เราอธิบายแล้ววันนี้หลายรอบนะฮะ
ครับ
สาเหตุก็เพราะว่าคนที่มาในรายการนี้มีภูมิแพ้เยอะมากเพราะฉะนั้น
ภูมิแพ้เยอะมากครับ
ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะรายการนี้เราออกรายการทางทีวีมันไม่ได้ซ้ำกันทุกวัน
อืม
ก็มีระดับ TH2 มากกว่าปกตินะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้บิมของเรา ถ้าใช้4แคปซูลต่อวัน ภายใน1สัปดาห์นะฮะอาการจะดีขึ้น
อันนี้คือปริมาณมาตรฐาน
ปริมาณมาตรฐานสำหรับภูมิแพ้
ครับ
นะครับถ้า14วันก็ยิ่งชัดเจนนะครับแต่ว่าโอเคอันนี้ก็คือ4เม็ดต่อวันนะครับมันก็จะเพิ่ม
อืม
TH1 แล้วก็เพิ่ม T regulator
ครับ
ซึ่งจะไปปรับ TH2 ให้อยู่ระดับปกตินะครับแล้วถ้าข้อมูลหลังสุดในก็มีการศึกษาวิจัยแล้วก็ยืนยันว่าถ้า T regulator ยิ่งเพิ่มมากเร็วยิ่งเร็วขึ้น
ครับ
เพิ่มเร็วขึ้น TH2 ก็ลดเร็วขึ้น
อืมฮึ
แล้วภูมิแพ้ก็หายเร็วขึ้นนะครับ ในขณะที่เราวัด แคปซูลของเรากับผลในกับเลือดนะครับ
ครับ
เราก็พบว่าใน15วันจากการใช้แคปซูล2แคปซูลตอนเช้าและ2แคปซูลตอนเย็น มันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 T regulator
อืมฮึ
ทั้ง2ตัวเข้าไปกด TH2 ซึ่งเป็นต้นเหตุของการภูมิแพ้โรคภูมิแพ้ทั้งหลาย เพราะนั้นก็จะชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ฉมังมากๆนะครับเพราะฉะนั้น4แคปซูลต่อวันถ้า7วันก็28แคปซูลนะ
ครับ ครับ
มันเห็นผลเลยนะ
อืม
ถ้าทีละแคปซูลก็
มันก็จะยืดระยะเวลาไป
เท่าไหร่นะครับ 2หลอดนะ
สามกระปุกอืม
100 วันนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะว่าเราจะไป ห่วงว่าเสียตังค์ในตอนต้นแต่ลดเวลาการทรมานจะดีกว่า
อืมเอาล่ะอย่างนี้ก็ถือว่าสุขภาพกลับมาแข็งแรงปกติ
ครับ
ค่ะแข็งแรงปกติค่ะ
เพื่อนๆทักไหม
ก็คนรอบข้างก็ทักว่าทำอะไรมารู้สึกผิวมันจะขาวขึ้น
อ๋อ
ตาก็ไม่ค้ำคือช่วงแรกคนจะทักค่ะเพื่อนทำอะไรทำไมตามันดำจังเลยนอนดึกหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานไปแล้วสักพักคนก็ทักเออใต้ตาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เออมันมีผลอะไรฮะอาจารย์ ทำให้ผิวขาวขึ้น ขอบตาคล้ำน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ใน ส่วนของ แคปซูลเนี่ยมันมีลักษณะของการช่วยการผลัดผิวเล็กน้อย
ครับ
นะครับผลัดผิวเพราะนั้นผิวก็จะมีโอกาสที่จะขาวขึ้น
อืม
ประการที่1ประการที่2แคปซูลของเราเนี่ยสร้างคอลลาเจน
ครับ
นะฮะคอลลาเจนที่สร้างชนิดที่1และชนิดที่3ด้วย
อืม
ชนิดที่1ก็เป็นคอลลาเจนที่ทำให้ ผิวมีความละเอียดเนียนนุ่มก็เป็นคอลลาเจนในผิวของเด็กนะครับส่วนคอลลาเจนชนิดที่3ขอโทษพูดกลับกันในเด็กนี่คอลลาเจนชนิดที่3 ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ทำให้ผิวเนี่ยมีความเนียนนุ่มมีความละเอียดอ่อนส่วนคอลลาเจนชนิดที่1ก็ทำให้ผิวแข็งแรง
ครับ อืม ครับ
เหมือนแคปซูลของเรามีสารซึ่งสร้างคอลลาเจนอยู่ สร้างทั้งคอลลาเจนชนิดที่ 1 และชนิดที่
และชนิดที่สาม
3 แล้วคอลลาเจนอื่นๆด้วยจริงๆแล้ว
อ่าฮะ
แม้กระทั่งชนิดที่ 2 ซึ่งเป็นมวลกระดูกอ่อน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสร้างหมด
อืม
เพราะฉะนั้นผิวพรรณก็จะดีขึ้นนะครับ
อืมฮึก็กลับมาสวยสมวัยนะคะทุกวันนี้ไม่ต้องพกยาแก้แพ้ละ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ปกติแข็งแรงแล้วครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ